นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ ส่วนในแวดวงธุรกิจนะคะ ก็ยังมีประเด็นอื่นๆนะคะ เราจะไปติดตามกันในช่วง Business Move ค่ะ
นายสมชายโรจน์รุ่งวสินกุลผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.เป็นประธานเปิดศูนย์ดำรงธรรมการไฟฟ้านครหลวงกระทรวงมหาดไทยและศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารกฟน.ซึ่งจัดตั้งตามที่กระทรวงมหาดไทยมอบนโยบายให้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจจัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการบริการของกฟน.และรับร้องเรียนเรื่องอื่นๆจากประชาชนรวมถึงบริการข้อมูลข่าวสารคำปรึกษาปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะต่างๆโดยการร้องเรียนประชาชนสามารถเดินทางเข้าร้องเรียนได้โดยตรงที่ศูนย์ดำรงธรรมกฟน.ณ ที่ทำการกฟน.ทุกเขตหรือผ่านทางแอปพลิเคชันของศูนย์ดำรงธรรมส่วนสำนักงานใหญ่ศูนย์ดำรงธรรมตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 15:30 น.โดยสามารถค้นหาข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ www.mea.or.th หรือสอบถามรายละเอียดที่ call center 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ในครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะมาที่ศูนย์ได้โดยตรงนะครับบางเรื่องอาจจะมีข้อมูลข่าวสารซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าในเว็บไซต์ได้นะอาจจะเป็นเรื่องข้อมูลที่เป็นทางด้านเอกสาร หรือต้องการหาความชัดเจนว่าข้อมูลใดบ้างที่สามารถทำได้ก็จะมาติดต่อที่ศูนย์นี้นะครับแล้วก็ศูนย์นี้ก็จะให้บริการจะเป็นต้นแบบขององค์กรนะครับในเรื่องของการให้มาตรฐานของการให้บริการตามพรบข่าวสาร
นอกจากนี้ภายในงานผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงได้มอบเงินโครงการกฟน.รวมใจช่วยเนปาลแก่นายบวรศักดิ์วานิชผู้อำนวยการสำนักตรวจราชการและเรื่องราวร้องทุกข์กระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นเงินที่พนักงานการไฟฟ้านครหลวงและประชาชนร่วมกันบริจาคจำนวนทั้งสิ้น 296,509 บาทโดยก่อนหน้านี้ได้นำเงินบริจาคกฟน.จำนวน 1 ล้านบาทไปมอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ประเทศเนปาล
กิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่งสัตวบาลเกษตรศาสตร์มินิมาราธอนครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 Run for Me Mini Marathon 2015 วิ่งครั้งไหนก็ไม่เท่าครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีสมาชิกชมรม CPF Running Club